สวัสดีครับ ผมชื่อปาริศ ยุติรักษ์วันนี้ผมจะมาอ่านสระอัวกับสระเอียให้ฟังครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับกอบัว ตัวโต หัว บัว หัว งู ตัวดี ตีรัว หน้าบัว มัวซัว ลำตัว งัว เงีย ตา มัว วัว ตัวโต เปียโน เสียใจ มะเมีย เลียมือ อาเหีย
อ่านไหม
เฮีย
อาอะไร
อาเฮีย นัวเนีย เลียขา เฮียเตีย หูเสีย หัวเสีย มีเปีย นาเดียมีเปีย ขอบคุณครับ บายบาย